ขี้เหนียวขี้งกหาแฟนได้ไหมนะครับสมัยเนี้ยใครมันจะไปเอาผู้ชายขี้เหนียวขี้งกเห็นแก่ตัวถูกป่ะผู้หญิงคนไหนจะโง่ไปเลือกถูกป่ะนะครับซึ่งคำตอบก็คือใช่ครับถ้าสมัยเนี้ยผมเป็นผู้หญิงผมก็ไม่เอานะครับแต่มันก็มีนะผู้หญิงที่ยอมแต่งงานหรือเลือกที่จะคบผู้ชายประเภทนี้เพราะอะไรนะครับมาดูกันนะครับเอาจากที่ผมเห็นนะถ้าผู้หญิงที่จะคบผู้ชายประเภทนี้ได้ครับคือแม่งต้องคบกันมาตั้งแต่สมัยเด็กสมัยมัธยมสมัยมหาลัยนะครับคือมาจากการเป็นเพื่อนกันนะเพื่อนที่ทำงานในนี้ก็ได้นะครับคือเรียกว่ามาจากความสัมพันธ์แบบเพื่อนจีบเพื่อนนะครับหรือรู้จักกันมาก่อนไม่ใช่เข้ามาจีบเลยตั้งแต่ทีแรกหรือจากในแอปอะไรอย่างนี้นะครับและทีนี้พอเป็นความสัมพันธ์แบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับก็แบบอ่ะเอาละกูรู้นิสัยมึงนะครับมึงรู้นิสัยกูว่าแบบเฮ้ยไอ้ผู้ชายคนเนี้ยแม่งขี้งกแม่งขี้เหนียวนะไม่เคยซื้ออะไรให้ใครเลยเทศกาลแม่งรอรับอย่างเดียวไม่เคยกิฟต์ให้ใครเลยนะครับแล้วจะไปชอบได้ไงวะถูกปะแต่นะครับถ้าคุณที่เป็นผู้ชายเนี่ยนิสัยนี้แล้วคือคุณชัดเจนแบบนี้อยู่แล้วอะอย่างที่ผมบอกนะครับความสัมพันธ์แบบเพื่อนอะเออคือเข้าใจไหมมันจะต้องมีเรื่องงานหรืออะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ผู้หญิงเห็นว่าเฮ้ยไอ้ผู้ชายคนเนี้ยก็คือคุณอะช่วยเขาได้คุณแม่งมีประโยชน์แล้วก็ทำแบบช่วยเขาช่วยเขาได้ดีด้วยอยู่กับคุณแล้วแม่งรู้สึกสบายใจว่ะจนมองว่าแบบเรื่องขี้งกขี้เหนียวเนี่ยแม่งปัดตกเป็นเรื่องแบบที่แบบว่าเฮ้ยโอเคมันเล็กน้อยมากสำหรับที่คุณทำให้เขาที่เขาจะสามารถแบบได้ความแบบสบายได้อะไรจากคุณอะไรเงี้ยเออส่วนมากมันเกิดจากแบบนี้นะครับส่วนถ้าผู้ชายนิสัยแบบเนี้ยแบบที่ผมบอกมานะคุณลองคิดดูว่าถ้าไม่ใช่จากเพื่อนนะครับมาจากแอปนะหรือเดินเข้าไปขอเบอร์ข้างนอกครับผมนัดเจอครั้งแรกกินข้าวเออหานะดูหนังเออขอหานะผมเชื่อแน่นอนนะครับผู้หญิงสมัยเนี้ยเอาสักแบบเก้าในสิบคนนะครับขอบายเลยตั้งแต่รอบแรกเขาก็จะมองว่าแบบว่ากูหาคนใหม่ที่ support กูได้ดีกว่านะครับผมมันจะเหลือแค่คนคนครึ่งนะครับผมที่เขาอาจจะมองว่าเอ้ยมีบางอย่างมีของดีในตัวคุณนะครับลองดูอีกหน่อยก็ได้ว่าอะไรอย่างนี้นะครับถ้านะครับถ้าโปรไฟล์คุณชวนให้ดึงดูดเพียงพอนะครับเพราะมันจะมีผู้หญิงบางประเภททั้งดีและไม่ดีนะครับคือถ้าดีอ่ะโอเคหารได้นะครับถ้านิสัยถ้าสันดานคุณดีนะครับหรือหารได้หลอกให้ตายใจนะครับก็โปรไฟล์มึงดูดีดูหรูอ่ะเออนะครับนามสกุลมึงดังอ่ะเออหารได้เดี๋ยวเผลอๆแบบเฮ้ยเดี๋ยวผู้หญิงเลี้ยงเองด้วยนะครับแล้วพอผู้ชายตายใจโดนตกอยู่หมัดคิดว่าผู้หญิงเอ่อคนนี้ดีนะครับตอนนั้นอ่ะความชิบหายจะตามมานะครับซึ่งแบบเนี้ยผมบอกเลยนะว่ามีเยอะโคตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่นะครับนิสัยคุณจะขี้งกขี้เหนียวอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณมีข้อดีในตัวเนี่ยแล้วผู้หญิงมองเห็นเนี่ยครับผมคิดว่าถ้าคุณเจอในสถานการณ์ที่ผมบอกนะคือมาจากเพื่อนผมคิดว่าการหาแฟนหาได้นะครับไม่ยากนะครับแต่ถ้าคุณนิสัยแบบนี้แล้วหาจากในแอปครับแล้วโปรไฟล์คุณไม่ดีพอครับและยิ่งแบบในแอปมันไม่ใช่เพื่อนมาก่อนด้วยผมว่ายากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟังแล้วนะครับคุณรู้ว่าตัวคุณเองเป็นแบบไหน ก็ลองปรับดูตามนั้นเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ กลุ่ม Openchat กับ Official เขาเข้าตามลิงก์หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมได้เลย